สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีน สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดาวคู่ของคุณยังได้เกษตราธิบดี แล้วก็ยังได้มหาอุดนะคะ คู่รักครอบครัวเนี่ยคู่ก็จะร่วมสร้างความเจริญนะ คู่รักครอบครัวและรวมไปจนถึงบางคู่ก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันด้วย หรืออาจจะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะคะ การทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดจะมีโอกาสได้พบรัก หลายๆท่านกำลังจะได้พบเพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะ หลายๆท่าน หรือบางท่านพบรักจากการเดินทางได้ ได้ทั้งนั้น คนมีตำหนิได้นะคะ ตรงนี้คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงเข้ามารวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้มิตรเก่า ได้เพื่อนเก่า ได้คนรู้จักเก่าๆได้เช่นกัน ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักดาวคู่เป็นเกษตรเป็นมหาอุดด้วยนะคะ แต่ทีนี้จะมองว่าคู่ของคุณ ถ้าใครมีปัญหาต่อกันให้ประคับประคองกันไปดีๆ ถ้าประคับประคับประคองกันไม่ได้ คู่ของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ของชาวมีน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะบางท่านเนี่ยมีจุดเปลี่ยนนะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะ อะไรที่ไม่คิดว่าจะเกิดมันก็อาจจะต้องเกิด รวมไปจนถึงแบบว่าการปกปิดการปิดบังการซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องควรระวังกันไว้บ้าง ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวมีน ความรักของคุณ สิบห้า วันค่ะ ปลายเดือนดาวคู่จะย้ายนะคะ ปลายเดือนเนี่ย ดาวพุธจะย้ายนะคะ จะย้ายไปสู่ภพมรณะ ก็ คู่รักครอบครัวปลายเดือนอันนั้นน่าจะมีเหตุค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ส่วนช่วงนี้ชาวราศีมีนคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรจะบุกเบิกอะไรจะลงทุนอะไรใดๆจะมีโอกาสที่ดี รวมไปจนถึงชาวราศีมีนคู่ไหนที่ก่อนหน้านี้ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของในเรื่องของการเงินในเรื่องของนิติกรรมต่างๆนานาก็จะมีโอกาสได้เคลียร์ในเรื่องของนิติกรรมการเงินด้วยหรือบางท่านจะเคลียร์ในเรื่องของเอกสารบางสิ่งบางอย่างเคลียร์หนี้เคลียร์สินบางสิ่งบางอย่างก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินรวมไปจนถึงคู่รักครอบครัว ใครที่รอคอยข้อตกลงในการซื้อขายที่ทางที่ดินซื้อขายบ้านมีโอกาสด้วยค่ะรวมไปจนถึงช่วงนี้ชาวราศีมีนคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะมีโชค นะคุณกำลังจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นบางท่านมีโชคการเงินทางไกลนะคะหรือคุณอาจจะกำลังอยากจะเรียนรู้การลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ตรงนั้นก็เรียกว่าโชคด้วยเพราะเชื่อว่าช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงของคุณมันกลายเป็นโชคหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคฟลุกบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกันคู่รักครอบครัว ส่วนบางท่านก็ได้เงินอะไรเก่าๆนะคะเงินที่มันเป็นปัญหาเก่าๆก็ได้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีโอกาสได้รวมไปจนถึงคู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าทั้งไกลทั้งใกล้ได้ นะคู่รักครอบครัวส่วนชาวราศีมีนใครที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะถึงเวลาแล้วที่คุณอยากจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้ในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่คุณอยากจะทำใครทำอาชีพไปเกี่ยวข้องกับพวกการเดินทาง นะคะ อาชีพไปเกี่ยวข้องกับ เรียกว่า ทั้งการเดินทางอาชีพไปเกี่ยวข้องกับทางทางไกล ทางไกลหลายอาชีพรวมไปจะถึงบริษัทต่างชาติต่างๆนานานะคะก็น่าจะมีโอกาสที่ดีโดยเฉพาะใครที่รองานอยู่นะรวมไปจนถึงชาวมีนช่วงนี้ชีพจรลงเท้าด้วยนะคะ บางท่านได้งานทางไกลส่วนใครที่แบบว่า เป็นสายแบบอาชีพโค้ชนะคะพวกโค้ชต่างๆนานาเนี่ยพวก consult ต่างๆที่ปรึกษาต่างๆอันนี้น่าจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยของชาวราศีมีน ส่วน บางท่านได้มีโอกาสจับโครงการอะไรใหญ่ๆ การติดต่อ connection เครือข่ายต่างๆนานาโครงการใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะตรงนี้อันนี้จะจะเป็นเรื่องดีก็คือคุณกำลังจะมีโชคเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนเอง ส่วน ในบางท่าน อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ไหม ในบางเคสอยากจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรถใหม่นะรวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายซ่อมรถได้นะคะเท่าที่เห็นหรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงิน การเงินไปเกี่ยวข้องกับบริวารล่ะ อ่าซื้อรถใหม่ได้เพราะบางท่านลูกหลานเติบใหญ่แล้ว อ่าอาจจะต้อง อาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายอ่ารถกับลูกหลานกับบริวารอย่างนั้นอันนั้นก็มีโอกาสรวมไปจนถึงธุรกิจอาจจะได้ลูกลูกอาจจะได้บริวารใหม่ค่ะ นะคะไม่ใช่ลูกบางท่านอาจจะได้บริวารใหม่เข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริมด้วยเพราะบางท่านก็มีปัญหาอะไรกับบริวารด้วยเช่นกัน นะคะส่วน ช่วงนี้ชาวมีนพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายวาจาเจรจาอะไรใดๆมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะมีโอกาสที่ดีมากๆในในความสำเร็จเลยค่ะกับคู่ค้ากับคู่ธุรกิจของคุณเนี่ย ช่วงนี้จังหวะที่ดีของชาวราศีมีนมันเกิดขึ้นโดยเฉพาะสิบ เอ่อ ดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วไปจนถึงยี่สิบแปดนะคะไปจนถึงยี่สิบแปดกันยายนเนี่ย ก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะของชาวราศีมีนส่วนราศีมีน ใครรอซื้อขายบ้านอยู่ นะดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนพันธุนะ ใครจะซื้อใครจะขายบ้านมีโอกาสได้ซื้อขายบ้านนะคะ เด่นมากๆเลย ส่วนบางท่านได้ย้ายบ้าน บางท่านได้ย้ายบ้านค่ะ อาจจะมีโอกาสย้ายย้ายไปอยู่ไกลก็ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนทั้งครอบครัวได้ย้ายหรือถ้าคุณไม่ได้ย้ายแฟนของคุณยาแฟนของคุณได้ย้ายงานไหมอะไรแบบนั้นน่ะนะคะก็มีโอกาสส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักมีอะไรให้คุยกันดีๆให้เข้าอกเข้าใจกันแต่บางท่านมีปัญหากันระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้แล้วอาจจะมีในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมสำหรับคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นฉันสามีภรรยาบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมที่ต้องตกลงกันส่วนบางท่านที่เป็นแค่แฟนกันคุณก็จะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงไป นะคุณอาจจะรู้สึกว่า เออเขามีทางเลือกค่ะ หรือเขาอาจจะต้องไกลคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะต้องมีเหตุต้องไกลคุณรวมไปจนถึงการไกลกันแล้วบางทีเขากับคุณไกลกันอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างว่าเขามีทางเลือก นะคะแล้วก็บางท่านอยู่ในปัญหาของความรักที่มีผลประโยชน์มีผลประโยชน์อาจจะหมายถึงที่ที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องเหนื่อยเพื่อเขาทำอะไรเพื่อเขา support เขาแต่ตรงนี้มันมีทางเลือกด้วยนะคะมันมีปัญหาทางทางเลือกอื่นด้วยปัญหาของความรักด้วยปัญหาของความไม่เข้าใจกันปัญหาของความแบบว่าระแวงต่อกันตลอดเวลาแต่ใครที่ระแวงต่อกัน จะมีโอกาสได้รับรู้ ว่าจะมีส่วนเกินเข้ามานะคะตรงนี้ส่วนบางท่านเนี่ยเคยคิดจะตกลงปรงใจเคยคิดจะตกแต่งแต่งงานกันด้วยนะคนที่มีปัญหาเนี่ย แต่พอมาถึงณวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าระหว่างเขากับเราไม่ได้เหมาะสมกันเลยหรือเขากับเขาเขากับเรามันมีความไม่เหมาะสมทั้งสถานะต่างๆได้หมดนะคะมันมีความที่แบบว่าไม่ชัดเจนด้วยตรงนี้มันก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้หรือระหว่างคุณกับเขา ต้องมีข้อตกลงถ้าใครตกลงกันได้ปรับความเข้าใจกันได้มันก็อาจจะมีโอกาส นะคะก็อาจจะมีโอกาสได้ไปต่อไม่ได้มองว่าโอ้โหคุณกับเขาจะต้องห่างกันทุกคนเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่า มันระแวงนะคะมันระแวงแล้วก็ช่วงนี้ ระวังไม่เข้าใจกันเพราะความหึงหวงด้วย นะคะแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรปกปิด อันนั้นคืออันนั้นคือคนที่เรื่องแรงๆก็คือการปกปิดปิดบังซ่อนเร้น สิ่งที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นก็จะรับทราบนะก็จะรับทราบแล้วก็ใครที่เป็นแค่แฟนกันไม่มีเงื่อนไข นะคะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยพอณวันนี้คุณต้องการความชัดเจนกับเขามากขึ้นแต่สุดท้ายท้ายสุดคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณแถมมีหนำซ้ำมีทางเลือกด้วยค่ะ มาดูเขาคนนั้นของคุณนะชาวมีนเป็นยังไงบ้าง แฟนคุณ แฟนของชาวมีน อุ้ยเงียบไปเลยอ่ะ หืม เงียบไปเลยนี่ หรือตรงนี้มันอาจจะไม่ถึงไม่ใช่เงียบแต่เขาเริ่มไปชัดเจนกับคนอื่นเฉยเลย หรือการทิ้งปัญหาไปเฉยเลย นะคะมีทิ้งปัญหาด้วยเคยคิดจะแต่งกันด้วยทิ้งปัญหาไปแล้วหรือไม่รับผิดชอบก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเพราะสาเหตุหนึ่งระหว่างคุณกับเขามีความแตกต่างทั้งสถานะทั้งครอบครัวอะไรได้หมด นะชนชั้น เอ่อสถานะในเรื่องของ เชื้อชาติได้ไหมก็ยังได้นะคะ ชาวมีนใครที่คิดจะตกลงปรงใจตกแต่งแต่งกัน เชื่อว่าเขายังเลี่ยงปัญหาอยู่นะ สุดท้ายท้ายสุดเขาอาจจะบอกคุณว่าเขายังไม่พร้อมหรือคิดจะใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ค่ะเพราะบางท่านน่ะโอ้โหวางอนาคตกันเรียบร้อยแล้วอะ บางคู่ ทำบ้านด้วยซ้ำไปบางคู่ปลูกบ้านด้วยซ้ำนะคะตรงนี้มันกลายเป็น มันกลายเป็นความไม่ชอบมาพากลละรวมไปจนถึงบางทีรักทับซ้อนโลกสองใบนะคะรักทับซ้อนโลกสองใบเขาอาจจะไปชัดเจนกับคนอื่น ได้เช่นกัน ส่วน คู่ไหน ที่มีปัญหาต่อกันเฉยๆหึงหวงกันเฉยๆมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายก้าวก่ายความสัมพันธ์กันเฉยๆให้ประคับประคองกันดีๆค่ะก็อาจจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันนะ ตรงนี้เพราะว่าขึ้นทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเลยแต่การปรับความเข้าใจกันบางครั้งมันก็ยังมีความระแวงสงสัยกันอยู่ดี นะคะเพราะตรงนี้มันฟ้องขึ้นมาว่ามีความระวังระแวงกันสงสัยกันรวมไปจนถึงบางท่านเนี่ย ปรับความเข้าใจกันก็จริงแต่มันมีผลประโยชน์ได้มีผลประโยชน์ด้วย โอเค แล้วก็สิ่งสำคัญเลย รู้สึกว่า เขาแอบมีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณน่ะ นะมีปกปิดปิดบังซ่อนเร้นด้วย หรืออารมณ์ประมาณแบบไหน เขาต้องการทิ้งปัญหาก็ได้อันนั้นคือคนที่แรงแล้วทิ้งปัญหาแล้วไม่สนใจแล้วอยากจะไปชัดเจนกับคนอื่น นะคะได้ผลประโยชน์กับคุณแต่จะไปชัดเจนกับคนอื่นอันนั้นคือแรงมาก มีผลประโยชน์กับคุณแต่ได้ไปชัดเจนกับคนอื่น มาดูค่ะสิบห้าวันนี้ ไม่อยากจะคิดเลย อารมณ์ตัวตนของคุณคืนคืนไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะคิดแล้วอะ แล้วก็คุณรู้สึกได้ว่าความหวังที่คุณจะสร้างอนาคตกับเขาจะตกลงปรงใจจะตกแต่งจะแต่งงานจะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตณวันนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเสียความรู้สึกไปเรียบร้อยแล้วด้วย นะคะแล้วก็ณวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ลำพังคนเดียวไหมบางทีก็ยังอยากจะอยู่ลำพังคนเดียวนะ นะคะบางทีคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันสบายใจกว่าหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ หรือมองในอีกมุมมอง คาดหวังกับเขาแต่เขากลับไปหากับคนเก่าๆอะไรแบบนั้นก็ยังได้ ส่วนใครที่แบบว่าพยายามต่อกัน ความอดทนอดกลั้นของคุณบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณหมดความอดทนเช่นกัน บางท่านหมดความอดทนหรือบางท่านมีความพยายามมากเลยแต่ทำไมต้องมานั่งพยายามไม่ใช่ความรักไม่ใช่ของบุคคลสองคนมีความพยายามกับคนใกล้ตัวอีกต่างหากอันนี้ก็คืออารมณ์ของคนที่เหนื่อยอารมณ์ของคนที่ว่าทำไมฉันต้องมานั่งทำเพื่อคนอื่นด้วยมันเป็นในเรื่องของคนใกล้ตัวนะคะแล้วก็แรงไปมากกว่านั้นก็คือ คนของคุณเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าๆค่ะ ถ้าเขามีคนเก่า มันหมายถึงคนใกล้ตัวด้วยหนึ่งส่วนมันหมายถึงผู้ใหญ่ในบ้านด้วยหนึ่งส่วนมันหมายถึงญาติพี่น้องด้วยหนึ่งส่วนอันนี้ก็คือประเด็นด้วยนะคะ แต่ก็เชื่อว่าชาวราศีมีนสิบห้าวันนี้ความรู้สึกนึกคิดของคุณคุณอยากจะปลดปล่อยอ่ะคุณอยากจะปล่อยวางคุณไม่อยากจะรับรู้ถึงปัญหาแล้วอะ อารมณ์ประมาณนั้น หรือไม่รับรู้กับการทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมอะไรของเขา อยากจะแบบว่ามองในอยากจะแบบว่า ในเมื่อเขาต้องการทำแบบนี้เราก็ไม่สามารถไปรั้งหรือไม่สามารถไปพยายามอะไรได้ละปล่อยเขาไปอารมณ์ประมาณนั้นคุณจะรู้สึกว่าปล่อยดีกว่านะคะแล้วรอดูดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ เงียบหายไปเลยค่ะไม่รู้ใครเงียบใครคุณอาจจะเงียบเองก็ได้หรือคุณอาจจะเอาตัวเองออกจากปัญหาเลยก็ได้เพื่อคุณก็จะได้สบายอกสบายใจ มีบางคู่จะจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะ สร้างอนาคตกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดมัน มันมีทางเลือกทางแยก มาดูฝั่งเขา โอ้โห ความก้าวก่ายไม่ได้เลยนะคนคนนี้ แต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ได้ หรือเขามีอีกหนึ่งคนค่ะที่เขาจะไปชัดเจนที่เขาปกปิดกับคุณแต่เราก็มองว่ามันเหมือนกับว่าทำไมเขาได้ผลประโยชน์กับคุณแต่เขาจะไปชัดเจนกับอีกหนึ่งคน แล้วก็สิ่งที่คุณไม่คิดว่าเขาปกปิดปิดบังน่ะมันจะเกิดขึ้นน่ะ มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว หรืออารมณ์ประมาณแบบไหนอารมณ์ประมาณว่าไหนๆมันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้เรื่องแล้วว่าเขาปกปิดปิดบังอะไรกับคุณเขาอาจจะเลือกที่จะจบแล้วเขาไปชัดเจนกับทางเลือกใหม่ของเขา ก็ได้ด้วยนะคะมันเป็นเรื่องของรักทับซ้อน แล้วก็ที่สำคัญใครที่แบบว่า มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือปัญหาความรัก ที่กักกักปัญหาความรักที่เป็นผลประโยชน์ปัญหาของความรักที่เราคิดว่าเราจะสร้างอนาคตกับเขา ก็เชื่อว่าสุดท้ายท้ายสุด เขาไม่ได้พร้อม นะเขาไม่ได้พร้อมตรงนี้นะ โอเค แต่ถ้าเป็นฝั่งคุณกระทำก็หมายถึงเขาจะรับรู้นะการกระทำของคุณน่ะ เขาจะรับรู้ทันทีเลยค่ะ มันก็คือความทุกข์ใจของเขานี่แหละแต่เลือกจบไหมเลือกจบ นะเลือกตัดจบศักดิ์ศรีกันทั้งคู่ด้วยเขาศักดิ์ศรีจ๋าแต่เขาไม่เชิงแบบว่าศักดิ์ศรีจ๋ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเป็นเขาเป็นผู้กระทำมันเหมือนคนเห็นแก่ตัวมากๆนะคะการทิ้งปัญหาไม่สนใจการเอาตัวรอดการเอาตัวเอง มีทางเลือก เนี่ยจบค่ะ บางท่านจบกันแบบปุบปับฉับพลันด้วย เพราะมันมีอะไรที่ปกปิดมันมีในเรื่องการปิดสิน หรือเขามีแบบว่ามีซุกอะไรอยู่แล้วก็ได้นะคะมีซุกมีการพัฒนาอะไรกับอีกหนึ่งคนอยู่แล้วก็ได้ ตำแหน่งความรักผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำเนี่ยคุณไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ นะคะของชาวราศีมีน ไพ่ใบเดิมขึ้นมาเลยไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้วเหนื่อยมามากพอแล้วเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับการพยายามและบางทีก็อาจจะเหนื่อยเพราะคนรอบข้าง นะคะคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้คุณอยากจะรู้สึกว่าคุณมีความตั้งใจแล้วล่ะฉันจะเอาตัวเองออกมาแล้วด้วย ส่วนบางท่าน ห่างกันอยู่ การที่คาดหวังเขาจะติดต่อกลับมานะคะ เพื่อเคลียร์อะไรกับคุณอย่างเงี้ยบางท่านก็คาดหวังเพื่อจะได้เขาติดต่อกลับมาที่ได้เคลียร์อะไรกันบางสิ่งบางอย่าง ทุกอย่างปัญหาที่มันคาราคาซังมันก็จะได้จบสิ้นแต่คุณรู้ว่าเขาไม่เคลียร์ คุณรู้ว่าเขาจะไปกับปัญหาเลยก็มี เนี่ยจะไปกับปัญหาเลยค่ะ แล้วบางท่านไปแบบทิ้งปัญหาไว้ให้ด้วย ไปแบบทิ้งปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องคอยตามล้างตามเช็ดอะไรหรือเปล่าบางอย่าง นะคะหรือบางท่านไปพร้อมหนี้สินก็มีค่ะตรงนี้ไปพร้อมหนี้สินก็ได้ด้วยอันนั้นคือคนที่อยู่กินกันนะ เอ่อสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็เชื่อว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตของตัวเองแหละเพราะคุณรู้สึกคุณไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะพยายามไม่อยากจะเหนื่อยแล้วก็เชื่อว่าคนคนนี้ เหมือนกับคนที่คุณเคยห่างแล้วแล้วกลับมากลับเข้ามาในชีวิตแต่เป็นการกลับเข้ามาสร้างปัญหาซะมากกว่า ทางออกของชาวราศีมีนมีบ้างไหมใครที่แค่มีปัญหาทะเลาะวิวาทะต่อกันนะ ทางออกมีไหมคะ มีอะไรอึดอัดอยู่ในใจเปิดใจค่ะอย่าสะสมเป็นดินพอกหางหมูเมื่อไหร่ที่สะสมเป็นดินพอกหางหมู เรื่องแรงๆมันก็จะเกิดขึ้นทางออกของคุณรวมไปจนถึงบางทีบางท่านอาจจะมีทางออกแบบนี้ของคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคือคนเดียวในใจของคุณก็ได้คือคนที่คุณแบบว่าต้องใช้ชีวิตร่วมก็ได้แต่ ทางออกของคุณมันก็คือ การอดทนการอดกลั้น นะคะอันนั้นคือทางออก เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาคนนี้ เราจะไปแบบว่า ต่อเถียงเราจะไปออกความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่ เขาต้องยืนหนึ่งอะนะบางทีมันก็ยากตรงนี้นี่แหละ แต่บางท่านก็ไม่มีทางออกแบบนั้นแล้วนะ บางท่านก็ปล่อยแล้ว อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไป เราเราเราไม่อยากจะรับรู้เราไม่อยากจะสนใจเราไม่อยากจะมานั่งทุกข์ใจไม่อยากจะมานั่งทุกข์ร้อน นะคะบางท่านก็คิดแบบนี้ คือเสียใจมามากพอแล้วอะแล้วก็รวมไปจนถึงอะไรตัวเองต่างหากที่จะเอาตัวเองออกจากปัญหาความรักที่มันเป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญไพ่ก็พยายามจะฟ้องมาว่าคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่เคยห่างจากคุณน่ะแต่ทำไมเป็นคนที่กลับเข้ามาแล้วเป็นเป็นปัญหาล่ะ อ่ากลับเข้ามาทำให้ใจของคุณมันหวั่นไหวอ่ะเออเผื่อมีอนาคตร่วมสร้างกันอะไรอย่างนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดก็หักหลังคุณซะดื้อๆ บางท่านมีแบบนี้นะคะบางท่านมีแบบนี้หรือตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับไปหาคนเก่าเขา ก็ได้นะคะถ้าเขาไม่ได้ว่าเคยห่างกับคุณแล้วแล้วกลับมาหาคุณก็หมายถึงว่าเขานี่แหละกลับไปหาคนเก่าเขา แต่ตัวคุณก็อยากอยากอยากจะปล่อยวางแล้วนี่ไม่อยากจะรับรู้ปัญหาแล้วนี่ไม่อยากจะสนใจแล้วด้วย แล้วก็บางท่านปิดทุกการสื่อสารด้วยนะคะจะกลับมาก็จริงจะพยายามติดต่อมาก็จริงหรือเขาได้ติดต่อมาแล้วแต่คุณปิดช่องทางการสื่อสาร คนโสดมีโอกาสทางเลือกเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะชาวโสด บางท่านได้พบรักทางไกลนะคะบางท่านได้พบคนมีตำหนิด้วยแต่จะมีโอกาสได้ความรักที่เข้ามารู้สึกว่าจะได้ความรักที่เข้ามาเอื้อประโยชน์หรือส่งเสริมคุณรวมไปจนถึงชาวราศีมีนอาจจะไม่ใช่ความรักแต่เป็นในเรื่องของผลประโยชน์ก็คือคู่ค้าคู่ธุรกิจได้ นะคะตรงนี้ แต่ไพ่เขาฟ้องมาเป็นความรักนะคุณ อาจจะได้เจอคนมีตำหนิ หรือคุณอยากจะลองเปิดใจกับรักก็ไม่ได้เสียหายนะคะถ้าคุณลองจะจะลองเปิดใจดูอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เสียหายค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับคุณแต่เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าอย่าเป็นความรักที่แบบว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของกันแล้วกัน นะคะความรักที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของมันอาจจะเป็นความรักที่เป็นผลประโยชน์แต่ถ้าจะบอกว่าจะให้ชัดเจนในอนาคตเลยไหมมันไม่ใช่นะ นะคะมันก็อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ โอเค หรือบางท่านเจอก็จริงแต่อยู่ดีเอาไปรับรู้มาอีกว่าเขายังคล่องเขายังมีอะไรเก่าๆอะไรอย่างนั้นน่ะ บางท่านก็เป็นแบบนี้ส่วนในอีกหนึ่งเคสก็คือคุณมีรักจริงแต่คุณรู้สึกว่า ฉัน คุยไปแบบนี้แหละไม่ได้คาดหวังอะไรอนาคตหรอก อารมณ์ประมาณนั้นเอาแค่วันนี้คุยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขแล้วความสัมพันธ์มันราบรื่นก็ใช้ได้ และคุณก็สามารถมีทางเลือกใหม่ด้วยอาจจะเป็นคุณหรือตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเข้ามา โอเค ส่วนบางท่าน กรณีคนอกหักรักคุดมาไม่เปิดใจ นะคะไม่เปิดใจ แล้วก็ในบางเคส อยากจะบอกว่า เผลอเผลอเผลอๆนะ ได้คนเก่าเพื่อนเก่า นะเพื่อนเก่าได้คนรู้จักเก่าแก่ได้และได้อายุแตกต่างด้วย มีคนเก่าเข้ามาค่ะ แต่ถ้าเป็นเก่าแล้วอยากจะพัฒนากันอันนี้มีสิทธิ์นะมีโอกาสได้พัฒนากัน นะคะมีโอกาสได้พัฒนาการบางท่านได้เก่าๆเข้ามา เพื่อนเก่า คนรู้จักเก่ากิ๊กเก่าได้หมดมีโอกาสได้พัฒนา นะคะมีโอกาสได้พัฒนาแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาเพราะหนึ่งแหละการใช้ระยะเวลาถ้าเป็นเพื่อนกิ๊กเก่าเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในความในความรู้สึกที่ว่าต้องไว้วางใจด้วยอารมณ์ประมาณนั้นต้องเชื่อใจกันด้วยนะคะ โอเคเพราะบางท่านได้เก่ามาก็จริงแต่มันเหมือนกับว่าเอ๊ะเก่าเข้ามาแล้วทำไมไม่ไปไหนสักทีแล้วเราก็รู้สึกเราก็รู้สึกถึงว่าเอ๊ะที่ผ่านมา เราเชื่อใจเขา นะหรือที่ผ่านมาเราทุ่มเวลากับเขาแล้วตอนนี้ถ้าเขากลับมาเนี่ย มันจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ต่อไหมมันจะมีโอกาสได้ชัดเจนไหมบางทีจริตอารมณ์ของคุณคุณก็จะรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าไพ่มีแต่เก่าๆทั้งนั้นเลยฮะถ้าไม่ใช่เก่าคือรักไกลเลยล่ะรักทางไกลรักคนมีตำหนิด้วย ชาวมีน หรือช่วงนี้ชาวมีนจะเดินทางไปติดต่อธุรกิจกิจการการงานถ้าคุณติดถ้าเป็นการเดินทางแล้วต้องไปติดต่อธุรกิจกิจการคู่ค้าคู่ธุรกิจนี่แหละก็จะสมประโยชน์คุณนะคุณก็กำลังจะมีโชคกับลูกค้า ความรักอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนถึงไหนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรืออาจจะเป็นความรักที่แบบว่า มีโอกาสมากๆเลยที่คุณคาดหวังว่าเออรักครั้งนี้จะเข้ามาส่งเสริมส่งเสริมให้อะไรต่างๆนานาที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นก็จะมีแนวโน้มตรงนั้นเช่นกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าหลายๆท่านก็เจอคนมีตำหนิโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะแล้วนะคะเจนสี่ห้าสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยส่วนใครที่แบบว่าผ่านชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมามากแล้วบางทีคุณก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณยังมีหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำมากมาย นะคุณอาจจะยังไม่อยากจะเปิดใจกับความรักหรือคุณไม่มีความประสงค์อยากจะเปิดใจกับความรักก็ได้นะคะบางท่านก็คิดแบบนี้ บางท่านก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตนี้ฉันอยู่คนเดียวมันอาจจะสบายใจกว่านะคะดีกว่าไปเป็นความรักแล้วมันจะเป็นทุกข์อารมณ์ประมาณนั้น รู้สึกว่ามีเก่าเข้ามาแฮะ พยายามจะบอกคนเก่าหรือตรงนี้จะเป็นคนมีตำหนิแต่ถ้าถามว่า เอ่อมีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะแต่ถ้าถามว่าความรักได้ได้ได้พัฒนากันไหมต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะคะใช้ระยะเวลานิดนึงอาจจะมีความสุขกันก็ได้แต่ณวันนี้เราก็มองว่าคุณต้องการแค่ความสุขณวันนี้แหละนะคะคือจะไปคาดหวังถึงอนาคตเลยมันก็ยังไม่มันก็อาจจะยัง ไม่ใช่ซะทีเดียว จะมองในรูปแบบว่าเอาแค่วันเนี้ยนะเหมือนกับคนเราเนี่ยคบกันอย่างเงี้ยมีคนมาจีบมาคุยเอาแค่วันเนี้ยเอ่อจีบกันคุยกันมันราบรื่นมันมีความสุขก็พอละยังไม่ต้องไปคิดอะไรถึงอนาคตมากมาย ชาวมีนจะมีข่าวดีคนโสด คุณกำลังจะมีโอกาสความรักทางเลือกใหม่ค่ะจะมีโอกาสที่ดีมากๆเลย นะแล้วก็บางท่านมีโอกาสได้ได้ต้องแต่ต้องใช้ระยะเวลา นะคะต้องใช้ระยะเวลาดูดูกันไปเขาฟ้องมาว่าต้องรู้จักมักจีต้องดูดูกันไป นะคะคุณกำลังถ้าใช่หรือได้คบกันวันข้างหน้าอนาคตก็มีโอกาสความสุขความสมหวังได้เช่นกันแต่บางท่านที่เข้ามาก็ต้องดูด้วยว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าแต่บางท่านถ้าไม่ได้มีเจ้าของก็อาจจะหมายถึงว่าคนมีตำหนิพ่อไม้ลูกติดแม่ไม้ลูกติดอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป นะคะอันนั้นก็ไม่ได้เสียหายนี่ โอเคส่วนคนที่มีปัญหาความรักต้องควรระวังนิดนึงประคับประคองกันให้ดีๆนะ นะคะบางทีความรักมันกักกักกันน่ะ แล้วสุดท้ายได้สุดมันก็ไม่มีความสุข นะคะใครที่กักกักกันใครที่ไม่ยอมชัดเจนหรือใครแบบว่าความรักไม่พัฒนาอย่างเงี้ยแล้วก็ในบางคู่ ระวังการเปลี่ยนแปลงด้วยล่ะ นะในบางคนเนี่ยมันจะเป็นความทุกข์ ก็สิบห้าวัน นะเดือนหน้าดาวประจำตัวย้ายดาวงานย้าย ก็ไว้ไปติดตาม คลิป เดือนหน้าได้ด้วยนะคะงานการเปลี่ยนแปลงของคุณต่อให้ย้ายก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของชาวราศีมีนอีก นะตำแหน่งดีอีกชาวราศีมีนนะนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มากๆมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จใครที่คิดจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใครที่คิดอยากจะบุกเบิกเริ่มต้นใหม่ๆโอกาสใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานใครทำงานแบบมีตำแหน่งมีโอกาสสมหวังนะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามรับฟังรับชม เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์แล้วก็ เอฟ ซี ที่ เพิ่งเข้ามาด้วยฝาก กด เขาเรียกว่าฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความสำเร็จชาวโสดบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าอาจจะอยากจะไปทำงานที่ไกลก็ได้ของชาวราศีมีนเองการไปทำงานที่ไกลก็อาจจะหมายถึงเป็น ทางเดินของชีวิตคุณที่คุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะสวัสดีค่ะ